สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เนื่องจากว่าในเครื่องเนี่ยยังมีเกมไม่มากนักนะครับ ช่วงระหว่างรอโหลดเกมอื่นอยู่เนี่ย ก็จะมา cast เกม แรกให้ดูก่อนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นชื่อเกมว่า Glow Fish นะครับ ของค่าย Mumbo Jumbo นะครับ เกมนี้ที่ตัดสินใจโหลดมาก็เพราะว่าตัวกราฟิกเนี่ยค่อนข้างจะน่ารักนะครับ รวมไปถึง เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ก็พอดีเมื่อกี้เล่นไปได้หน่อยนึงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูใหม่นะครับ เนื่องจากคลิปเมื่อกี้นี้ค่อนข้างคัดจมูกไปเยอะนะครับ ก็นั่งฟังแล้วรู้สึกว่า หดหู่ตัวเองไงไม่รู้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่อีกทีนะครับ นี่เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ก็โลกสงบสุขครับ จนมีสัตว์ประหลาดมาโจมตีนะครับ ตามเนื้อเรื่อง เกมผจญภัยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูประมาณสักห้าด่านนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะนานเกินไปนะครับ รูปแบบการเล่นของเกมนี้ก็ใช้เมาส์นะครับในการบังคับทิศทางนะครับ เราจะเป็นตัวละคร ที่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะครับ เหมือนปลาก็ไม่ใช่นะลูกออสก็ไม่ใช่นะครับ ใครพอรู้ก็เดี๋ยวมาบอกกันได้นะครับ ว่าตัวลมเหมือนอะไรนะครับ นี่ครับ การดำเนินเรื่องก็เราจะเก็บ ลูกออสเพื่อนำไปส่งนะครับ ใน จุดเป้าหมายแล้วก็ปลดล็อกไปด่านต่อไปนะครับ อ่า นี่ครับ เก็บลูกออสไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ นอกเหนือจากการเก็บแล้วเราก็สามารถกด space bar นี้ครับ พอกด space bar ปุ๊บ ก็จะเป็นการสร้าง barrier นะครับ ไว้โจมตีปลาโจมตี ศัตรูได้นะครับ ขาดหนึ่งตัว ขาดหนึ่งตัวครบแล้วนะฮะ ครบแล้วก็ส่ง ไปด่านต่อไปครับ เหมือนบอกว่านะฮะ บางอย่างก็ แข็งแกร่งและใหญ่เกินไปนะครับ ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ แต่ว่านี่ครับ ใช้วิธีวนเอานะครับ ใช้เมาส์นะครับ ลากวนไปเรื่อยครับ แล้วน้องลูกออสเราจะ ถมถุยนะครับ จนเป้าหมายเนี่ย ตายเลยนะฮะ ครับ ทะลุ warp ไปครับ ไปสู่ stage ต่อไปครับ เลเวลหนึ่ง complete ครับ สามดาวนะครับ ในสี่ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ครับ รออยู่นะฮะ นี่ครับ ไปแล้วฮะ อ่า นี่ครับ พอสร้าง barrier ปุ๊บ เราก็สามารถโจมตีได้ครับ โอ้โห นี่ฮะ ทำ combo ไปเลยครับ จะหนีไปไหนฮะ จะหนีไปไหน ตัวนู้นนะฮะ นี่ครับ เกมนี้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับ เกมร้านเน็ตอยู่ร้านนึงฮะ ที่เมื่อก่อนเล่นตามร้านเน็ตแล้วจะเจอก็คือเกมปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ ก็ พอเรามีลูกออสมากนะครับ ไอปลาพวกนั้นก็จะกลัวนะครับ เป็นเกมที่ฆ่าเวลาดีฮะดูจากกราฟิกรวมไปถึง sound แล้วแม่ relax จริงๆนะครับ นี่แมงกะพรุนครับ ไอตาที่เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้มันทำอะไรได้ครับแต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ นี่ครับพอเราไปนี่ครับโดนช็อตนะครับ เห็นหมดเลยฮะกระดูกกระเดี่ยว คือแมงกะพรุนนั้นเราไม่ควรจะไปชนนะครับ นี่ฮะ พอเรา เนี่ยเก็บ ลูกออสได้เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่สังเกตไหมครับ ว่าลูกออส ที่เก็บมาเนี่ยจะมีหน้าตาเหมือนตัวต้นแบบนะครับ ก็อย่างนี้เป็นปลาปลากระเป้านะครับเก็บมาก็ จะอารมณ์เหมือนเยลลี่นิดนึงครับนี่ครับ พอเราเก็บ ได้มากๆครับเราก็สามารถโจมตี ตัวใหญ่ได้ครับนี่ฮะ ไอตัวนี้มาสูตรเดิมแล้วครับ เหรียญที่อยู่รอบๆก็พอเราเก็บปุ๊บมันก็จะเป็นการเหมือนกับสอนเรา control ตรงนี้ฮะนี่ครับดูครับ โดนโจมตีจนระเบิดไปเลยนะฮะ ไปครับ ส่งแล้วครับปลดล็อก เข้าสู่ stage ต่อไปครับสำหรับ stage สองก็โอ้โห เห็นแล้วอยากจะร้องไห้ครับหนึ่งทับสี่นะครับ ก็ถ้าเป็นเกม Angry Bird ก็ถือว่าใช้ตัวเปลืองนะฮะ จริงยังไม่รู้นะครับว่าเกมนี้เนี่ยใช้วิธีการจัด เรตติ้งการให้ดาวยังไงนะครับไม่ไม่รู้ว่าเอาเร็วหรือว่าเอาเยอะ เนี่ย ต้องจัดการครับ พอตอนเรามีลูกออสน้อยพวกนี้มันก็จะซ่านะครับมันจะมารังแกเราแต่พอเรามีเยอะมันก็วงแตกไป เดี๋ยวขอดูนะครับ น่าจะลงข้างล่างครับ อ่านี่ฮะเห็นไหมครับ ตอนแรกจะรังแกฉันนะฮะ จัดการครับนี่ฮะ เสียงมันน่ารักจริงนะตอนเป็นลูกออสเนี่ย มิมี นี่ครับอาฮู้ <laughs> เสียงมัน น่ารักคล้ายๆเกมไอ้นี่เลย วอร์มอะไรหนอนที่มัน ยิงระเบิดไฮเดลูย่าอะไรเงี้ยอ๋อนี่เกินครับ ได้เกินมาตัวนึงครับ เรียบร้อยครับเกินนี้ก็หวานครับไอ้ข้างล่างเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บนะครับขอจัดการข้างบนก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวผมขอไปเก็บข้างล่างก่อนนะครับเพราะว่าเหมือนลูกศรไปชี้ให้เราผ่านไปเส้นทางข้างบนครับ นี่ครับ มีไหมมีอีกไหม มีอีกไหม ต้องหาเหยื่อครับ ตอนนี้เราคือเจ้าแห่งสมุทรครับ อ้าวโอ้ my god ไอ้ปลาปลาเมื่อกี้มันแสบจริง เดี๋ยวผมต้องเอาลูกออสไว้ใกล้ๆตัวก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวฮะ เพราะว่าเราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าครับ อะไรก็ตามที่เราไม่รู้นะครับบางครั้งเราก็อย่าไปยุ่งกับมันจะดีกว่านะฮะ โอเคเราไปข้างบนกันต่อครับ ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าลูกออสที่อยู่รอบๆตัวนี้เริ่มเป็นพายุไซโคลนแล้วครับ ก่อตัวนะครับ หมุนเร็วมาก โอ้โหนี่ฮะพอเก็บเพิ่มปุ๊บ มันหมุนแบบว่าเร็วจริงๆ อ่าจะครบหรือยัง ขาดอีกสามตัวหาก่อนครับอีกสามตัว นี่ครับ เจอแล้วหนึ่ง อ่าจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ขาดอีกหนึ่งตัวครับอีกตัวเดียวเท่านั้นอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ยอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว ดู ดูลูกออสที่อยู่รอบตัวครับ หมุนจนแบบว่า เร็วมากวงก็ใหญ่ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว เอ๊ะผมพลาดแล้วตรงไหนไปปะเนี่ย เหมือนจะได้ยินเสียงแวบๆครับแต่ไม่เจอตัวฮะ เสียเวลาทำมาหากินเลยเนี่ย เอ๊ะเหมือนทางขวามือครับตรงจอครับมีอะไรกระพริบอยู่ครับ มันให้เราไปทางขวาหรือเปล่าเนี่ย ขออนุญาตไปทางขวาก่อนนะครับ มันไปไม่ได้อะ ตายแล้วหลงทิศหลงทางกันแล้วเนี่ย ผมว่าอยู่ข้างล่างแน่นอนนี่ครับออกมาแล้วมันซ่อนตัวอยู่ครับ เสียเวลาไหมเนี่ย ขาวไปส่งได้นะฮะ อ๋อนี่ครับ มิได้ฉายา Mister Popular ครับ เก็บลูกออสได้ครบห้าสิบตัวนะครับแล้วเราก็ไป stage ต่อไปครับ น่าจะได้ดาวน้อยนี่ฮะจริงๆด้วยหนึ่งทับใส่หนึ่งทับสี่นะครับเพราะเราเสียเวลาในการหาลูกออสตัวสุดท้ายเนี่ยนานมากนะฮะ มาถึงก็ให้เราเก็บได้หนึ่งครับไปไหนฮะเมื่อกี้ได้ข่าวว่าซ่าครับนี่ฮะ หน้าตาตอนเป็นลูกออสนี่เหมือน ข้าวปั้นนะฮะสามเหลี่ยม หน้าตาเหมือนข้าวปั้นมาก นี่ฮะโอ้โห เรียบร้อยนี่จะหนีไปไหนฮะ เมื่อกี้ได้ข่าวว่าซ่าครับเมื่อกี้ได้ข่าวว่าซ่า หาเหยื่อครับ อยู่ไหนฮะอยู่ไหนอ่านี่ครับเจอแล้วครับ โอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมันแดกกันเองนะ เฮ้ยมันแดกกันเองมันตัวโตเออจะมาสู้กับเรานะครับสู้เราไม่ได้นะครับเรา เราโกงกว่าครับเรากินมาหลายตัวแล้วนะครับ อ่า จัดการต่อเนื่องได้คอมโบอีก โอ้โหดูมันแดกกันนะตัวมันใหญ่มากเลยนะแต่มันก็สู้เราไม่ได้ดีครับเราเป็นเจ้ามหาสมุทรครับ อ่าจะหนีไปไหนฮะ เออวงแหวนเรารู้สึกเริ่มจะใหญ่นะฮะ หนีไปไหนฮะหนีไปจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน อ้าวนี่อะไรฮะ อะไรฮะ ขออนุญาตผ่านไปครับ เอ้า อะไรฮะ อ๋อมันบอกว่านี่คือ พื้นที่ลึกลับครับ แล้วเข้ามาแล้วมีอะไรเนี่ย อ๋อไม่มีอะไร ออกไปครับ โอ้นี่แถวยาวมากเลยนะเนี่ย นึกถึงตอนอยู่อนุบาลเลยนะเนี่ยเกาะเอวกันไปกินข้าวตอนเที่ยงเป็นรถไฟเลย นี่แถวเราเยอะจริงๆมันบอกให้เราวาร์ปครับโอเค ผ่านไป stage ต่อไปครับ สองทับสี่หรือว่าโอเคครับ หรือระดับปานกลาง อ้าวไล่แถวยาวๆเมื่อกี้ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ดูท่าทาง stage ห้าจะไม่ธรรมดานะฮะ นี่มันออกแนวสงครามหน้าน้ำแล้วเนี่ยมันเยอะไปหมดเลย เราต้องเก็บไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราอ่อนแอฮะเราต้องรวบรวม ลูกออสก่อนนะครับ เอ๊ะแต่มีรู้สึกว่านี่ครับเริ่มเริ่มจะ เริ่มจะจัดการตัวขนาดกลางได้แล้ว คือจะบอกมันเยอะจริงๆคือถ้าพวกนี้มันรู้ว่าหลังผมสักแล้วมันจะไม่กล้ายุ่งผมอีกนี่ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับเราต้อง เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวครับนี่ฮะ ผมเชื่อว่าดวงแหวนขนาดนี้คงจะจัดการทุกตัวที่อยู่ในนี้ได้ครับ นี่ฮะจริงด้วย แถวบ้านเรียกเกมเกมพลิกนะฮะ เป็น ถ้าเล่นบอลก็คือโดนนำอยู่ดีไม่ว่าดีครับโดนตีเสมอครับนี่ฮะ เรียบร้อยครับตอนนี้จัดการได้ทุกตัวเลยครับเอาวงแตกกันไปหมดเลยนะตอนนี้ อยู่ไหนครับอยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะ เออนี่ฮะนี่ฮะ แหมได้ super combo แล้วครับนี่ครับ นี่วงกลมใหญ่มากนะฮะ รู้สึกจะปลดล็อกแล้วไปครับ อุ้ย ดูแถวครับ แถวมันยาวยิ่งกว่าแบบ ยิ่งกว่าเกมงูในโนเกียอย่างเงี้ย มันยาวสุดจอจริงส่งครับ โอ้โหดูตัวเลขครับ อือหือขึ้นสีแดงนะ เหมือน damage critical ไงไม่รู้ เก็บครับได้อีกสองตัวครับสามแล้ว นี่ครับจะหนีไปไหนฮะ ยังไงก็หนีไม่รอดครับอย่าหนีเลยครับอย่าพยายามครับนี่ฮะ แหมเป็นแค่สิ่งมีชีวิตนะฮะ เล็กจ้อยฮะอย่ามาริอาจ กล้าอ่านหารกันนี่ครับ กับคุณพ่อลูกออสครับจัดการเลยครับข้าวปงข้าวปั้นเราเอ๊ะรู้สึกว่าตัวนี้มันตัวนี้มันซ่าครับเราต้องใช้วิธีนี้ครับ ใช้วิธีวนครับ ยิงนะครับยิงนะยิงนะฮะ เป็นไง เจอลูกเราถมถุยเข้าไปเรียบร้อยครับเก็บไปอีกหนึ่ง ได้ยินเสียงแล้วครับนี่ฮะ หนีครับ <laughs> รู้สึกมันจะหนีเราครับ แต่เราไม่ไม่หวั่นครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โอ้โหดูมันกินกันเองครับตัวมันใหญ่มากเลย มาโอ้นี่มีมีมาเขาเรียกมีมาแอบมาดูแอบมาดูจะดูทำไมนะฮะ ดูปุ๊บก็โดนแดกเลยครับโอ้ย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  กระเด็นกระเด็น เดี๋ยวก่อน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 พวกนี้เอาแล้วครับ รู้สึกว่าปลดล็อกฉากแล้วด้วยแต่เรายังไม่ไปครับเราขอฆ่านี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะอืมอืมมัน มันจะมีอะไรหนีรอดจากความโหดของเราไหมครับนี่โอ้โหดู อยู่ไหนแล้ว ไอ้พวกซาซาเมื่อกี้นี่ครับ โอเคนี่คงจะเพียงพอสาแก่ใจแล้วนะฮะ เราคงไปส่งกันดีกว่า แถวมันยาวมากเลยคือขี้เกียจดูอ่ามีนี่ตัวนะขอแบบโรคจิตครับ โรคจิตนะฮะแล้วก็เก็บอีกนิด เจอเจอไม่ได้นะฮะเจอตอนนี้มีแบบเป็นศพแน่นอนครับ ไปส่งไหนเนี่ยออกข้างล่าง โอ้โหดูวงกลมครับ นี่กับแบ็คโฮ นี่ครับส่งครับ โอ้โหดูตัวเลข รัวๆโอ้โหนี่ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะครับเนี่ยนี่อะไรเนี่ย อ๋อ เจอ unit ใหม่ครับม้าน้ำครับ อ๋อ ก็โอเคคิดว่านี่คงจะจบ stage ห้าแล้วครับ นี่ครับ จบแล้วนะครับโหนี่ได้เต็มด้วย perfect พอดี ก็ยังไงเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับก็จะมา cast เกมที่น่าสนใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับก็ อันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ